ສະບາຍດີ ເອື້ອຍແອນນີ້ ໂອ້ ມາຫຼິ້ນວ່າໄປຫຼິ້ນບ້ານນ້ອງແນ່
ເອີ ມາຫຼິ້ນກໍບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ດົນ
ຊິໄປໄສຕໍ່ບັດນີ້ເອື້ອຍ?
ກັບຄືນໄປວຽງຈັນ
ກັບຄືນໄປວຽງ
ເອີ ແລ້ວວັນທີ ยี่สิบเก้าสิກັບເມືອບ້ານແລ້ວເດ
ສອງຄືນ ຮັກກ່ອນ ຮັກກ່ອນ Thank you. Thank you. ມາຮັກກ່ອນ ຮັກກ່ອນ ອືມ ໄຫ້ວ່າຈັກ <laughs> ນ້ຳຕາໄຫຼເຮີ້ຍ ນ້ຳຕາເພິ່ນໄຫຼ <laughs> ເພິ່ນຈະກິນຮອດເຮົາແລ້ວຫັ້ນເດີ້ ຂ້າມເຮືອ ພາມາເບິ່ງຂົວໄມ້ໄຜ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິໄປປາກເຊເນາະ ພັກຜ່ອນນະວະນີ້ນະ ວ່າຊິມາເບິ່ງຕອນເຂົາເຈົ້າເຮັດພັກຜ່ອນນີ້ ດຽວຕອນແລງມາຊິມາແວະເບິ່ງອີກກ່ອນ ພັກທ່ຽງແລ້ວວະນີ້ <laughs> ດຽວມື້ແລງກໍຈະຊິມາເບິ່ງເຂົາສັກ ໃກ້ຊິແລ້ວເນາະ ຍັງອີກຈັກມື້ຄິດວ່າ ປີນີ້ຊື້ອັນນີ້ປີນີ້ ແມ່ນບໍ່ ໃກ້ແລ້ວເດ້ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ
ໃສ່ບຸນບ້ານ ຖ້າມັນທັນບຸນບ້ານແລ້ວກໍພໍໂອເຄ
ເອີ ບຸນບ້ານນະວັນທີເທົ່າໃດ?
ທີ່ເຈັດ
ທີເຈັດເດືອນໜ້ານີ້
ເອີ ເດືອນຊິມາ
ທັນຢູ່ຊັ້ນ ຍັງຫຼາຍມື້ຢູ່ ເພິ່ນເຮັດ ດຽວມື້ແລງຊິມາເບິ່ງອີກກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຢາກເຫັນນັ້ນຕອນສັກ ສັກໄມ້ເພິ່ນວ່າ ສັກໄມ້ຄັກຂະໜາດ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກປະມານ ປະມານຈັກແມັດ ເຄິ່ງໜຶ່ງ ໄດ້ແລ້ວເນາະ ໄປ ດຽວມື້ແລງຈັ່ງມາເບິ່ງ ມື້ນີ້ເຮົາຊິເຂົ້າໄປປາກເຊພີ່ນ້ອງ ໄປສົ່ງປ້າກັບລູກເນາະ ເພິ່ນຊິເດີນທາງໄປວຽງຈັນ ສົ່ງເພິ່ນຂຶ້ນຍົນຫັ້ນນະ ເພິ່ນມາອັນແຕ່ແຄນາດາເນາະ ເຮົາພາເພິ່ນເລາະອັນທາງເໜືອຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາປາກເຊ ເຮົາບໍ່ໄດ້ພາເພິ່ນເລາະຊ້ຳ ເພາະວ່າເພິ່ນມາວຽກໃນບ້ານຫັ້ນນະ ໃນບ້ານພີ່ນ້ອງເພິ່ນ ເຮົາກໍເລີຍແບບວ່າບໍ່ຈັກຊິພາໄປທ່ຽວໃສ ເຮົາກໍເລີຍຖ້າໄປສົ່ງເພິ່ນ ມື້ນີ້ເພິ່ນຊິເດີນທາງໄປນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລ້ວກະວັນທີยี่สิบเก้าเพิ่นสิบินກັບແຄນາດາເນາະ ເຮົາກະຊິໄປສົ່ງເພິ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິກັບແລ້ວເດ້ ເພິ່ນຊິບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນແລ້ວ ດຽວບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນໂດນແລ້ວບັດນີ້ ຊ້ຳເພິ່ນຊິໄດ້ມາເນາະພີ່ນ້ອງ มาทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดสนามบินเมืองปากเซแล้วเด้อพี่น้อง ขับรถมาประมาณสี่สิบนาทีเนาะขับไวแหน่ เพราะว่าย้านป้ากับลุงขึ้นยนต์ก่อน <laughs> หาบ่อนจอดรถก่อน ยนต์มันมีสองเที่ยวติไปเวียงจันทน์ต่อมื้อหนึ่ง น่าจะมีเช้าแลงเช้าแลงเช้าแลง อันนี้ที่จอดมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ไปหาจอดอยู่ร่มดีกว่า เราเห็นว่ามันเป็นร่มได้อยู่บ่ นี่ไงร่ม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 เราเจอร่มแล้ว นี่ที่จอดมอเตอร์ไซค์นะครับ เราว่าเรามาเช็กอินเที่ยวบินเลาหั้นสองโมงแลงพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสนามบินปากเซเลยพี่น้องเอ้ยบ่ใหญ่หรอก มีแต่ภายในประเทศเนาะบ่ทันใหญ่ ขาเข้าขาออก เอ้ยเห็นเลยนั่งยังนั่งอยู่นี่อยู่ ขับรถมาไกลๆมาส่งเพิ่นนะนี่ป้ากับลุงเราไปซะฮัลโหลฮัลโหล ฮะมาหนาคือมาไวแท้
ฮะมามันบ่มีนั่นมองดิ
ฮัลโหลอ้าวสวัสดี <laughs> ไผล่ะ
Your F C.
แม่นบ่มาแต่ไสเอื้อยมาแต่ไสมาแต่แคลิฟอร์เนียอ๋อมาพ้อเอื้อยเด้อ <laughs> สิไปเที่ยวไสมาเที่ยวปากเซบ่โอ้สิไปสะหวันนะเขต <laughs> ถ่ายรูปบ่เออว่าซั่นแม่เนาะเอื้อยเนาะตัวแท้หล่อบ่แม่นเอ้ยตัวแท้หล่อตัวแท้หล่อจ้าเพิ่นนะตัวแท้แฮ่งหล่อเด้อเอื้อยเนาะอืมเอื้อยจะมีเงินกลับประเทศจ้ะล่ะบ่ <laughs> โอ้ <laughs> เออก็คนมันหล่อนะ <laughs> แม่นบ่เป็นไข้ติห่ะ <laughs> เอื้อยเพิ่นก็มาแต่อเมริกาคือกันพี่น้องมาพ้อกันเฮาบ่ได้คิดว่าสิมาพ้อแล้วนี่นะขึ้นยนต์จักโมงนี่นะเที่ยวบินจักโมงคือมาเว้นแท้
สองโมงเช้า
สิบสอง
But boarding is boarding is one fifty โมงห้าสิบ
No, one fifty.
boarding.
โมงห้าสิบขึ้นยนต์
โอ้ ยังโดนอยู่
Freshly เขาอ่ะ
ยังอีกเป็นชั่วโมง
ไม่ดีวะ
What's that?
เราเขาเมื่อ
Oh.
เขาอ่าเขาอ่า เขา
เสียดายบ่ได้ถือข้าวเหมา มานำถ้าสักก็ถือมาก็ดี
เอาปั๊ม
บ้านเพิ่นแห่งมี ภูเขาปูหยังนั่นน่ะรัดเพิ่นนั่นแห่งปลูกนั่นน่ะ
แม่นบ่
ปลูกเขา
ภูเขาอะไรแคลิฟอร์เนียเนาะ
เขาไก่บอกเพิ่นเอิ้น
สกายน้อย
เขาไก่น้อยบ้านแถวบ้านเพิ่นปลูก
เออ
เพิ่นเฮาเอายานางเมื่อนำเขาว่าบ้านเจ้าก็แห่งมียานางเพิ่นว่ามันบ่หอมคืออยู่นี่
<laughs> มันบ่คืออยู่ลาวเนาะเออใช่พี่น้องจะคือว่ามาส่งว่างในเป็นหยังนี่นะพระหยังดูแท้
ของอันนั้นของดี
ฝากไว้นี่ก็ได้สิซื้อมาให้ดอก
สิเมื่อแท้บ่ล่ะ
ไม่อยากแล้วเนาะ
สิเมื่อได้สิซื้อปียนต์ให้
เก็บเงินไปแคนาดากันพี่น้องไปเที่ยวไปเบิ่งหิมะ
มาส่งเอื้อยบ่
มาส่งอันนั้นเด้
โอ้ยข่อยอันนั้น
รถบาวบิ๊กใหญ่บาวบิ๊กบ่ได้มาที่มีแต่เอื้อดอนดีมา
เออนั่นเด้
Go check in your bag.
แม่นรถเลาติ
รถเล่าแล้วนี่อ้าวจะบ่ฮู้ว่ารถไอ้บิ๊ก
รู้อยู่ว่าฟอร์ดแต่จื่อป้ายทะเบียนบ่ได้
โอ้ยไฟอันนี้มานี่เอาเอาไฟอันนี้มานี่โอ้เออดอนดีก็มาส่ง เอฟ ซี เพิ่นสบายดี
เอ้ยแอนนี่ได้นี่
เอออันนี้โอ้มาหลินว่าไปหลินบ้านน้องแน่
เออมาเล่นกับบ่ได้มาอยู่ดน
สิไปไสต่อบัดนี้เลย
กลับขึ้นไปเวียงจันทน์
กลับขึ้นไปเวียง
เออแล้ววันที่สิบเก้าสิกลับเมื่อบ้านเลยดิ
สองคืน อืมเห็นอยู่แล้วเอ้าเห็นเพิ่นไผได้ลงสตอรี่ไปพาเราไปเที่ยวเจ้าบ่เออเห็นอยู่เอ้าเพิ่นพากันไปเที่ยวอันนั้นวัดภูตัวนี้
บ่สีก็มาเว้นอย่างเดียว
เออเห็นอยู่เมื่อวานนี่สิไปเวียงจันทน์แม่นไฟเดียวกันนี่บ่จ๊ะแม่นลุงกับป้าสิไปนี่อันเดียวกันน่ะเนาะเพราะว่ามีเที่ยวเดียว
หาหนึ่งหกไล่หาหาหนึ่งหกเลย
ไฟหาหนึ่งหกอันเดียวกันที่บอกไฟจักโมง
เอ่อสองโมงเช้า
อันเดียวกัน อันเดียวกันบินพร้อมกันเด้อพอดีมาส่งเพิ่น <laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อม่วนอยู่ว่ามาเที่ยวลาว
ม่วนม่วน
<laughs> ปีหน้ามาใหม่อีกเด้อ
แม่นปีหน้ามาใหม่เลยมาอยู่ดนก่อน
ไปเล่นบ้านน้องนำเด้อปีหน้าเด้อ
ปากเซหันม่วนกว่าเวียงจันทน์เวียงจันทน์ได้ล่ะ
แม่นบ่
เวียงจันทน์มันยุ่งโพดมีคนหลายรถหลาย
แม่น
อยู่พี้มันมิด
แม่นแม่นอยู่
ๆสบาย
คันมักสงบมาปากเซพอดีเที่ยวอยู่มันรถก็บ่ติด
อืมแม่น
ส่ำสิเลาะ <laughs> เอื้อยเพิ่นมามากับครอบครัวเบิดบ่นี่หรือว่าหมู่กัน
มีหมู่อันนี้หมู่
อืม
อันนี้ก็ครั้งแรกกับเจ้า
อืม
แม่เอื้อยหันมาหลายเทื่อแล้วมาลาว
โอ้นี่เพิ่นหาก็มาเทื่อทำอิฐ
เออแม่นมานำกัน
<laughs>
มาแต่
จะมาแต่ไสเจ้าหะจะมาแต่ประเทศไหน
มาแต่ลาว
<laughs> ประเทศหยังเกาะประเทศหยังเกาะ
เอ่อเอ่อประเทศลาว
เออบ่ประเทศเมืองจ้ะหะเจ้าก็ว่าประเทศบ้านจ้ะหะ
โอ้โอ้ประเทศบ้านโอ้
<laughs>
บอกบ่ถูก
บ่เจ้าก็เอาชื่อบ้านเจ้ามาเป็นประเทศมันจั่งสิตลกเออเออประเทศแกเออประเทศบ้านแก <laughs>
ไปไหนมามาเดี๋ยวจัง
เออ
ฮะ
เปิดแอร์
ข้อยมาส่งเลาข้อยมาแต่บ้านมาส่งป้ากับลุงนี่ <laughs> เดี๋ยวรอท่าจักหน่อยแวะจะไดออกมาแล้วก็มาแวะนี่เลยมาส่งแล้วฝากมาส่งแล้วที่ได้พี่น้องมาส่งป้ากับลุงพอดีมาพ้ออันพี่น้องเพิ่นมาแต่อเมริกานำเนาะพี่แอนนี่เอื้อยแอนนี่ก็หลายๆคนแหน่โอ้
ไปโลดใด
บ่สวย <laughs> เพิ่นสิกลับแล้วพี่น้องเย้ดีใจอะดิเย้
เจ้าดีใจ
<laughs> สิบ่ได้เห็นเพิ่นอีกแล้วเย้
บ่ได้พาเที่ยวอีกแล้ว
<laughs> พากันมาซื้อน้ำเนาะพี่น้องอยู่สนามบินมันบ่มีอันนี้ก็เลยว่ามันดนหั้นนะสามสี่ฮอดขึ้นยังอีกตั้งหนึ่งชั่วโมงพู้น
เนี่ยเอาไปซื้อของเล่นกินขึ้นไม่น้อยย่นอีก
ก็เลยมาซื้อของกินพาลุงมาผู้เฒ่านี่บ่กินนี่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าแล้วนี่ผู้เฒ่าสิไปเอาของเลยไปส่งลุงแล้วสิไปเอาของ
เอาหวาน
ออกมา
สาสองห้า
หวานน้อยสุด
เพราะว่าเฮาหวานแล้ว
อุ๊ยหวานแล้วซื้อชานมอยู่ที่เมืองปากเซอันนี้บ้านท่าหลวงแล้วนี่พี่น้องมีบ่ เอฟ ซี อยู่บ้านท่าหลวงมีได้นี่นะ บ้านท่าหลวงเมืองปากเซอันนี้หันมีอันนั้นวัดท่าหลวงเห็นบ่
วัดนี่ก็
วัดท่าหลวง
หลวง
เอ้ยวัดท่าหลวงวัดท่าหิน <laughs> บ้านท่าหินพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัย <laughs> ข้อยก็ยัง <laughs> อันนี้เป็นบ้านท่าหินเด้อบ้านท่าหินเมืองปากเซแขวงจำปาสัก ใจมี เอฟ ซี อยู่บ้านท่าหินอยู่บ่น้อ
คือว่าพ่อข่อยอันนั้นไม่เห็นจะพระเขาให้พ่อจ้ะ
อืม
พ่อป้าจ้ะแม่นเนี่ยวัดไทย
แม่น บ้านท่าหินลืมไปพี่น้องว่าแม่น <laughs> บ้านท่าหลวง
ฐานหลวง ฐานหลวงที่อยู่
ขออภัยหลายๆจ้ะพวกตัวนี้มันจะเป็นแนวอะไรวะ ช็อกโกมิ้นท์ปั่นโยเกิร์ตเป็นตาแซ่บอยู่ เมนูก็เป็นตาแซ่บอยู่
ดอนหาดอนได้บัดนี้ข่อยคือกัน
ไป อันนี้ก็สิฮอดเวลากลับแล้วเด้อพี่น้อง <laughs>
โอเคโชคดีเดินทาง
ป้ากับลุงก็สิกลับแล้วฮักก่อนฮักก่อนจังไป <laughs> คิดฮอดกันว่าติ
น้องได้หาชี
มาฮักก่อนฮักก่อนฮักก่อน
Thank you.
Thank you มาฮักก่อนฮักก่อนอืมเดินทางปลอดภัย
Sorry. Sorry.
จักปีสิมาอีกวันนี้นะ
สองสามปี
โอ้ยคือโดนแท้
สองสามปี
<laughs> บ๊ายบาย
สองสามปี
<laughs>
มียังเนี่ยโอนไปเลยเด้อโอนเด้อ
โอเค อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ก็สิโทรหาดอก
เอาโอนชุกนี่
เออบ่ได้ให้เดี๋ยวแว่นดำออกติให้ว่าจัก <laughs> น้ำตาไหลเฮ้ยน้ำตาเพิ่นไหล
ไปเริ่มต่อ
<laughs> เพิ่นจะกินฮอดเฮาแล้วหั่นเด้อ
โอเคยากครับบ่มีหยังเลยโอน
โอเคบ๊ายบาย
กูเด้อ
แล้วสิย่างไปส่งอยู่หน้าประตู
See you later.
See you later.
พบกันอีกขนาด
Thank you.
บ๊ายบาย
Thank thank
Thank you thank you
thank thank for everything.
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
Okay, everything.
เดือนหน้ามาปีหน้ามาใหม่
พี่นะ
โอเค ไปแล้วบัดนี้ ไปแล้วอีกแล้ว เดินทางแล้วเนาะป้ากับลุงมันสิไปแล้วความจริงเราไปต่อแถวส่งเพิ่นอยู่หั่นก็ได้บ๊ายบาย
ผมถ้าขึ้นยืดบ่ได้เออขึ้นยืดแต่ก็ต้อง
<laughs> ขึ้นยนต์ซื้อปีละอยู่
ซื้อที่ตอนนี้อันสี่พันบาท
ไป เออ
เล่าเล่าเงี้ยก่อน
สกายเวย์
เออเล่าสกายเวย์
ไปทุกคนมาส่งแล้วนะเนาะเราสิขึ้นยนต์ไปเวียงจันทน์อีกสี่ห้ามื้อเราจังสิกลับแคนาดาเนาะไปเวียกที่เวียงจันทน์กัน
สามสิบ
วันที่สามสิบแล้วก็ไปกลับแคนาดานะพี่น้อง อันนี้ขาเข้าขาออก
กลับเลยแบบ
บ่สิเข้าไปเอาของแล้วก็จั่งสิกลับ แล้วก็สิไปไสบัดนี้ มันยังแดดอยู่เว้ย
นอนเซกันจะเปิด
พี่ต่อก็สิกลับ
ปวดหัว
อันนั้นมื้ออื่นบ่
เดี๋ยวสิออกไปเล่นเดี๋ยวยามมื้อเช้า
โอเค
ไปเดี๋ยวเจอกัน
ไปเล่นโลดโอเค โอเค เจอกัน เดี๋ยวสิเข้า Bao souk สิไปเอาของก่อนสั่งของมาแต่ไทย เดี๋ยวว่าสิไปเอา ไปพี่น้อง มาอันนี้ส่งเพิ่นแล้วเราก็สิไปเวียกต่อบัดนี้ <sighs> คิดฮอดตอนไปเที่ยวนำกันพี่น้องเอ้ยมาส่งแล้วก็ตอนไปเลาะเชียงขวางหลวงพระบางนั่นนู่นนี่เนาะ Bao souk ยังอยู่สิบห้ามื้ออยู่กับเราอยู่สองอาทิตย์ พี่ต่อแฮ่งอยู่เป็นเดือนเนาะคิดฮอดกันแล้วเพิ่นมาส่งกันคิดจนน้ำตา น้ำตาอันนี้เนาะน้ำตาฟ้าหน่วย <laughs> Bao souk สิเข้าไปเอาของก่อนแล้วก็ถึงสิออกเมื่อสิค่ำๆเพราะมันแดดพี่น้องบ่อยากตากแดดมาบ่อยากตากแดดเมื่อร้อนหลายป้ากับลุงเพิ่นเอาอันนี้ให้อ่า ยาแนวทาเล็บแล้วก็จักอิหยังแหน่ มียาสระหัวแหน่อันนี้มาเอาไว้นี่แดดแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ว่านะตอนนี้ Bao souk ก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องมาถ่ายอันเพิ่นเฮ็ดกว่าเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะค่ะบัดเพิ่นไปปูอันนั้นฟังเบื้องนั้นเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อวิธีเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ซักเข้ามาค่ำเนาะก็เลยบ่เห็นเพิ่นอันเฮ็ดเพิ่นสร้างหั้นนะมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอยู่ฝั่งนะเดี๋ยวสิมาจอบเบิ่งบัดเพิ่นปูเฮาก็ไปส่งป้ากับลุงพี่น้องเพิ่นสิเดินทางไปอันเวียงจันทน์อีกสี่มื้อประมาณห้ามื้อซะเออเพิ่นก็สิเดินทางไปแคนาดาต่อเนาะพี่น้อง อันป้ากับลุงน่ะบ่ได้แม่นป้าลุงแท้ๆ Bao souk นะบ่ได้แม่นป้าลุงแบบในสายเลือดแบบว่าเป็นอ้ายเอื้อยน้องของพ่อของแม่หรือว่าของนั้นของนี้ได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นนะเพิ่นเบิ่งคลิป Bao souk เนาะแต่กี้แต่ก่อนพู้นแหละแต่คราว Bao souk เฮ็ดคลิปใหม่ๆพู้นเพิ่นก็เออเบิ่งแล้วเพิ่นก็แบบว่าเออมักหั้นนะเพิ่นก็เออติดต่อมาก็ได้คุยได้แชตกันนั่นนู่นนี่แล้วเพิ่นก็ช่วยเหลือแหน่เนาะช่วยเหลือ Bao souk ครอบครัว Bao souk มาหลายแหละพี่น้องก็เลยแบบอืมสนิทกันรู้จักกันมาบัดนี้มาเพิ่นมาลาวเนาะพี่น้อง Bao souk ก็ได้พาเพิ่นไปเที่ยวหั้นนี่เที่ยวนี้แต่ว่าไปเที่ยวหั้น Bao souk บ่ได้ใช้เงินพอกีบดอกพี่น้อง มีแต่เพิ่นเนาะจ่ายคือเก่าป้ากับลุงนี่ดีอีหลีพี่น้อง ไปแบบโอ้ยจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย Bao souk ก็ตั้งใจไปส่งเพิ่น ขี่รถเข้าไปเพื่อเข้าไปส่งเพิ่นอยู่สนามบินโดยเฉพาะเลยพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่อยากมายามหรือว่าบ่มีพี่น้องอยู่ทางลาวก็คันอยากมายามก็มายาม Bao souk ได้เด้อพี่น้องมายามบ้านต่างหลาง ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อ บ่ได้เป็นพี่น้องกันก็มายามได้พี่น้อง ยินดีต้อนรับมากินข้าวกินปลาอยู่บ้าน Bao souk ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็พู้นแหละอีกประมาณ สองสามปีเนาะป้ากับลุงเพิ่นจั่งสิมาอีก เพิ่นก็มาเที่ยวโดนเลยแหละเดือนหนึ่งเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็ไปเลาะ ลาวเหนือฮอดลาวใต้ไปทุกบ่อน ลาวใต้เพิ่นก็มายามพี่น้องเพิ่นแหน่มายาม Bao souk แหน่ ไสเป็น เอฟ ซี เฮา <laughs> อ้าวคือแล่นเลย จันโทไปไสจันโท ไปเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาถ่ายเพิ่นเฮ็ดครัวให้เด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นพักผ่อนแล้วเนาะ ฮอดเวลาพักเพิ่นแล้วถ้าเพิ่นไปปูฟังนะพุ่นแหละจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่ง ครัวไม้ไผ่ ถ้าจะเช้าเท่าค่ำ Bao souk มาค่ำแน่เพราะว่ามันบ่แดด <laughs> ขี่รถม่วนดิ ไปแต่ละเทื่อก็ซื้อนั่นซื้อนี่แหละพี่น้อง บ้านเฮาอยู่บ้านนอกเนาะ บ้านนอก หาซื้อของยาก <laughs> บ้าน Bao souk ห่างจากปากเซห้าสิบกิโล ประมาณสี่สิบนาทีเนาะเดินทางไปปากเซ ก็บ่ไกลบ่ไกลเที่ยวตลอดหั้นนะมันก็คือบ่ไกล แต่ว่าคันคือแขกมาแต่ละคนนี่ก็ว่าโอ้บ้านเจ้าไกลเนาะอยู่จากปากเซ <laughs> ไป สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้เบิดเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอง Bao souk แหน่พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย